สวัสดีครับเพื่อนๆชาวไฮบริดทุกคน วันนี้ผมดีเจนนท์และรายการใครก็ไฮบริดได้ by Honda Hybrid รายการที่จะพาหนุ่มสาว gen ใหม่ออกเดินทางเช็คอินตามสถานที่สุด hip chic และฮิตที่สุดในตอนนี้ เพื่อตามหาไลฟ์สไตล์ตัวตนที่แท้จริง โดย partner คู่ใจอย่างรถยนต์ Honda Hybrid ก็มีให้เราเลือกถึง 3 รุ่น 3 สไตล์ ทั้ง Honda Jazz Hybrid Honda Civic Hybrid หรือว่า Honda CRC ซึ่งนนท์การันตีได้เลยว่า ได้ใจเรื่องประหยัดน้ำมัน และได้รักโลกไปในตัวเหมือนกันทุกคันชัวร์ สวัสดีครับคุณผู้ชมผมนนท์หนุ่มหัวใจไฮบริดครับ วันนี้ผมมากับ partner คู่ใจของผม Honda Jazz Hybrid ครับ รถยนต์ที่พาคุณออกไปสร้างสรรค์กิจกรรมที่สร้างสรรค์ได้อย่างจุใจ เฮ้
เฮ้ยนนท์
อะไร
ทำไงดีอ่ะ
โอ้โห นี่ตกใจเกินไปหรือเปล่าเนี่ยแผ่นดินไหว 7.5 ลิตรหรือเปล่า เป็นไรเปล่า
โอ้ยตกใจจริงๆ
เป็นไรอะ
เดี๋ยวก่อนอื่นสวัสดีค่ะคุณผู้ชมอยู่กับตีสาวหัวใจไฮบริดค่ะแต่ก่อนอื่นต้องขออนุญาตคุณผู้ชมรอสักครู่นะคะเดี๋ยวขอปรึกษากับนนท์ก่อนว่าจะไปที่ไหนดี
อะไรกัน
คือว่าญาติตีอ่ะ
อืม
จะลงมาจากต่างจังหวัดมาเที่ยวกรุงเทพช่วงปีใหม่แล้วคราวนี้มาประมาณ10 กว่าคน ความต้องการของญาติคืออยากเที่ยวทั่วกรุงเทพแล้วอยู่ใกล้รถไฟฟ้าทำไงดีคือบ้านตีไกลรถไฟฟ้ามาก มีที่ไหนแนะนำไหม
รู้แล้ว นี่เลย มีอยู่ที่หนึ่ง มองยังไงก็เป็นอเวนิวแต่จริงๆแล้วเขาเป็นโรงแรมนะ ชื่อว่ามีสไตล์เพลสอยู่แถวห้วยขวางอะรู้จักปะ
งานก็รีบไปกันเลยดิรอช้าอยู่ทำไมอะ
เอ้าไม่คิดหน่อยเหรอไม่ แบบประมวลผล
ไม่ประมวลเลยเธอแนะนำเราว่าโอเคก็ไป
โอเค
ขึ้นรถขึ้นรถ
ไอ้ตีคันนี้ไม่ใช่รถเรานะ
นะ อ่ะ
หลอก
ขึ้นมาครึ่งตัวแล้วบอกไม่ใช่รถ นนท์
ไม่
อะไรของเธอเธอปฏิเสธเราอีกแล้วนะปฏิเสธตั้งแต่ยังไม่เริ่มต้นถามเลย
ล้อเล่นว่าไงตี ว่าไงว่าไง
โหไม่โอเลย
ว่าไงว่าไงว่าไง
แค่จะถามว่าเราเห็นสัญลักษณ์ต้นไม้บนมาตรวัดเนี่ยมันหมายความว่ายังไงนนท์หรือว่าเขาอยากจะให้เราไปปลูกต้นไม้ช่วยลดโลกร้อน
อือฮึ โอ้ยไม่ใช่ใครเขาจะมาขึ้นปลาให้คนไปปลูกต้นไม้เราไม่มีหรอก มันเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงความประหยัดพลังงาน
สัญลักษณ์ที่แสดงถึงความประหยัดพลังงาน หมายความว่า
ก็เมื่อเรากดปุ่ม Econ Mode ระบบจะช่วยลดการใช้พลังงานที่สิ้นเปลือง โดยจะปรับการทำงานของเครื่องยนต์ เกียร์ ให้ทำงานสัมพันธ์กันขณะรถวิ่ง และปรับการทำงานของระบบปรับอากาศรวมถึงการหมุนเวียนอากาศภายในห้องโดยสารให้เหมาะสมกับอุณหภูมิภายนอก ซึ่งนั่นจะช่วยควบคุมเครื่องยนต์ให้ใช้พลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดไงตรี
โอ้โห สัญลักษณ์เดียวความหมายยาวมาก
ยาว
เป็นไรเส้นยืดเหรอ
ยาวมากจริงๆครับ
เส้นยืดเหรอ ถ้าเส้นยืดแบบนี้ อยากกินขนมตุ๊บตับไหม
โอ้ยอยากกินขนมตุบตับหากินยากนะ ไปซื้อที่ไหนหรอ
ฮะอยากกินปะ
อืมว้าย ขอโทษที่ จะไม่แกล้งแล้ว <laughs> มาเฟียจัง
นอนแล้วโชคดีนะ
เอ้า
ขับรถดีๆนะคะคุณผู้ชาย บ๊ายบาย
อะไรอ่ะ เมื่อกี้ยังจะตีกันอยู่เลยอ่ะ หลับแล้วอะอะไรอ่ะ นี่ไงถึงแล้วเรียบร้อยมีสไตล์เพลส
นี่อยากจะบอกว่ามองข้างนอก สีสันฉูดฉาด แล้วก็มีลูกเล่นมีทราย สมกับชื่อมีสไตล์จริงๆเลยอะ
จริงๆ นี่มองไปนึกว่าอเวนิวนั่นน่ะเออ
ไม่เหมือนที่พักเลยเนาะ
ไหนๆก็มาแล้ว เช็คอินหน่อยดีกว่า มีโทรศัพท์ไหม
แน่นอน 1 2 3
โอ้โห
ที่เก็บโทรศัพท์รุ่นใหม่เก็บเหน็บหลังก็ได
เออ นี่คนห้รือโดเรมอนเนี่ย
ไม่ใช่กระเป๋าหน้า
มาเร็ว
มาอาถือสิ หมวดหน้าสวยหน่อยเผื่อหน้าจะได้สวยๆ
โอเค อุ้ยตกใจหน้าตัวเอง
<laughs> นี่อะเอา
โอเค เช็คอิน
โอเคเสร็จแล้วพอแล้วไปเร็วเราอยากเห็นข้างในแล้วว่าเป็นไงบ้าง
โอเค รีบรีบรีบ
เร็วๆ
โอเค โอเค